ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้คือการทำ Affiliate นะครับกับ Tiktok ทำ Tiktok Affiliate นะครับง่ายที่สุดเพราะว่ามันเริ่มต้นได้ง่าย แล้วก็ใช้ของที่มีอยู่รอบตัวเราในบ้านนะครับทำได้ทันที แต่นะครับเราจะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะครับเราถึงจะทำตัว Tiktok Affiliate เนี่ยได้นะครับอันนี้ก็มันเป็นการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าพอทำได้แล้วเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถทำคลิปทำไลฟ์นะครับเรียนรู้นะครับในการทำคลิปเราก็มีโอกาสที่จะปัง เราเรียนรู้ในการทำไลฟ์ให้เก่งนะครับเราก็มีโอกาสในการทำนายหน้าได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รายได้อย่างอื่น อย่างเช่นตัวของขวัญเนี่ยนะครับในการทำไลฟ์ก็ได้อีกเช่นกัน เสริมอีกนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่าคลิปที่อยู่ใน Tiktok เนี่ยเราสามารถเอาไปอัปโหลดที่ Facebook นะครับ Reels นะครับเพื่อที่จะแปะลิงก์ Affiliate จากแพลตฟอร์มอย่างเช่น Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้เช่นกัน โดยตอนนี้เนี่ยนะครับใครที่ทำวิดีโอเก่งๆเนาะสามารถไปเริ่มต้นทำวิดีโอกับตัว Shopee Affiliate ได้เช่นกันนะครับตัว Shopee วิดีโอเนี่ยนะครับเขาก็มีติดตะกร้าให้ด้วยเนาะก็ทำได้เช่นกันสรุปง่ายๆเลยคือตอนนี้เนี่ยนะครับใครทำคอนเทนต์เก่งใครมีตัวตนนะครับก็มีโอกาสในการเริ่มต้นทำ Affiliate ได้ง่ายกว่าคนอื่น แต่ว่านะครับ Tiktok เนี่ยให้โอกาสคนที่ไม่มีตัวตนนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนให้มาเริ่มต้นทำที่ Tiktok ก่อนนะครับจะง่ายที่สุดเลย ส่วน MLM นะครับหรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับยากนะครับมันยากเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แนะนำอย่างเดียวเนาะมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องสร้างทีมนะครับดังนั้นเนี่ยสินค้าที่ดีก็เลยมีความสำคัญด้วยนะครับอย่างผมเองเนี่ยนะครับผมก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายนะครับซึ่งนะครับเขาก็ผันตัวเองมาเป็นธุรกิจ Subscription แทนครับที่เรียกว่า U Life นั่นเองครับใครสนใจทำ U Life เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์อธิบายเอาไว้นะครับก็ไปดูตรงนั้นได้